สวัสดีครับผมบอยปืนจีนครับวันนี้ผมมาพร้อมกับวิธีการใช้ปืนสั้นอัดแก๊สเบื้องต้นนะครับสำหรับมือใหม่ใครที่ยังเพิ่งเริ่มเล่นหรือยังไม่เป็นเนี่ยก็ลองมาดูอย่างนี้ได้เลยว่ามันใช้งานยังไงนะครับเห็นหลายคน เริ่มเล่นเนี่ยก็เลยถามผมมาเยอะผมเลยทำคลิปให้เลยโอเคป่ะมาดูกันวันนี้จะมา แนะนำกับเจ้าตัว Glock ของ ENC นะครับแล้ว
ค้อนเป่าลม150 บาทจากร้านลูกไม้ช็อปค่ะ
เข้าไปสิเข้าไปสิ อุตส่าห์ให้พื้นที่โฆษณา <laughs> โอเคครับมาเริ่มต้น วันนี้จะแนะนำจะกับเจ้าตัวENC Glock 17 นะครับแล้วก็พวก1911 ทั้งหลายนะครับแล้วก็พวก Beretta พวกนี้นะครับบอลมี 3 แพลตฟอร์มไงประมาณนี้คล้ายๆกันนะครับมาเริ่มต้นก่อน มีหลายคนถามว่ามันใช้งานยังไงเดี๋ยวเริ่มต้นด้วยเจ้าตัว Glock ของ ENC ดีก่อนนะครับอย่างนี้นะครับเริ่มต้นนะครับสิ่งที่จะบอกทุกคนวิธีปลดแม็กนะครับเริ่มจากปลดแม็กสำหรับคุณไม่เป็นเลยนะครับมันจะมีปุ่มปลดแม็กตรงนี้บางรุ่นนะครับจะมีด้านล่างบางรุ่นก็มีเป็นง้างอะไรเงี้ยแล้วแต่นะครับปลดแม็กออกมาก่อนนะครับจากนั้นนะครับวิธีอัดแก๊สนะผมมาให้ดูวิธีอัดแก๊สก่อนอัดแก๊สกันยังไงนะครับ บางคนเอากระป๋องแก๊สมาปึ๊บ แล้วตั้งอย่างนี้ อ่ะ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ครับวิธีอัดแก๊สเบื้องต้น <laughs> อย่างนี้ครับเขย่ากระป๋องแก๊สนะครับหงายแมกกาซีนขึ้นมาทุกรุ่นจะเหมือนกันหมดคือต้องหงายขึ้นมานะครับแล้วก็อัดมันเข้าไปตรงรูนะครับรูเติมแก๊สนะครับ ให้มันตรงรูนิดนึงนะครับปึ๊บ อัดอย่างนี้นะครับแล้วก็อย่า ปืดอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาอย่าปืดอย่างนั้นอัดครับนับ1 2 3ค่อยๆยกขึ้นเบาๆอย่างนี้ครับ1 2 3ยกขึ้นอย่าเบาอย่างนี้ครับทำ3 ถึง 5 ครั้งนะครับมาดูกันอีกรุ่นหนึ่ง บางรุ่นเขามีตัวรองตูดอย่างพวก191ของพวกอาร์มี่อะไรพวกเนี้ยเขาจะมีตัวรองตูดนะครับเวลาเราอัดปุ๊บมันจะเงียบนะครับอัดอย่างนี้ อย่างนี้นะจะเงียบ ก็นับ1 2 3นะครับยกขึ้นอย่างนี้อย่า ไม่ควรอย่างยิ่งการที่ยกขึ้นอย่างนี้เนี่ยปืดเนี่ยมันทำให้ยางรองตูดของคุณนะครับมันจะปิ้นออกมาพอมันปิ้นออกมาปุ๊บเวลาอัดครั้งต่อไปมันจะฟี่ฟี่ฟี่เหมือนบางคนบอกอัดไม่เข้าจริงๆมันเข้าแต่ว่า คือ มันเข้าไม่เต็มที่เพราะจริงๆยางรองตูดเนี่ยจะทำให้แก๊สเนี่ยอัดเข้าไปแบบเต็มที่นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ โอเคไหมนี่อัดอยู่นะ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่ไม่มียางรองตูดเจ้าตรงนี้เป็น Beretta 93R งานไต้หวันของเก่าแล้วล่ะนะ อายุมันก็20กว่าปีแล้ว นะครับ ไอ้พวกนี้จะไม่มียางตูดจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้พอมันเต็มปุ๊บนะครับมันจะมีฟุ้งออกมาเมื่อกี้นะครับถ้า นี่คือเต็มนะครับถ้าไม่เต็มมันจะอัดแล้วมันจะไม่ฟุ้งออกมาเยอะนะครับมันจะไม่ควันขาวออกมานะครับคราวนี้จากนั้นเรามาพูดถึงเรื่องการใส่กระสุนของเขานะครับ เลือกกระสุนที่ดีมีคุณภาพใช้นะครับ อย่าใช้ลูกที่มีตะเข็บนะครับ ลูกยี่ห้อไหนใช้ดีแล้วก็ใช้ยี่ห้อนั้น ไม่จำเป็นต้องเป็น M Top นะ Golden Ball ก็ดีนะครับ ลูกเยกัง <laughs> ก็ดีนะครับ หลายๆยี่ห้อดีนะครับ ลูกยี่ห้อไหนใช้ยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นนะครับ ถ้าชอบแล้วแต่คนนะครับ วิธีการใส่ลูกนะครับ บางคน กดอย่างนี้ใส่ กดจากข้างบนอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ หลายรุ่นให้ดูนะครับ ถ้ามีตัวเลื่อนอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ เห็นไหมมันจะ มีบากให้ใส่จากข้างล่างนะครับ ก็เลื่อนมาลงมาอย่างนี้ปึ๊บนะครับ อย่างนี้ มันจะมีบากอยู่เห็นไหมมันจะมีบากอยู่มุมนี้ มันอ้าขึ้นปึ๊บ ให้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่มันลงไปนะครับ อย่างนี้เห็นไหม ลูกมันจะเข้าอย่างนี้นะครับ นะครับ ประมาณนั้น ถ้าไม่ถนัดนะครับ ไปหาเจ้านี่มา Quick Loader Quick Loader เป็นยังไงนะครับ Quick Loader ปุ๊บนะครับ จับมันอย่างนี้นะครับ เอามือจิกไว้อย่าดีดมันขึ้นไปนะ แล้วกดมาลงมา โอเคไหมปุ๊บเขย่า ให้มันเรียงให้สวยแล้วค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับ อย่าดีดขึ้นไป อย่าดีดปึ๊กนะครับ เพราะมันจะทำให้ปากแม็กคุณแตกนะครับ โอเคไหมมือใหม่นะครับ จากนั้นก็ใส่ แมกกาซีนเข้าที่ตัวปืน อย่าตบ อย่าตบห้าม ก็ค่อยใส่ให้ดังกรึก นะครับ แนะนำที่หนึ่งนะครับ การใส่ลูกกระสุนไปในแมกกาซีน อย่าใส่จนเต็มแม็กนะ เห็นไหม อันนี้ยังไม่เต็มแม็ก มันยังมีช่องเหลืออยู่เห็นไหม เห็นไหมยังมีช่องเหลือตั้งเยอะ เหลือที่ให้เจ้า คือ ให้มันมีช่องว่างนิดนึง เพราะว่าถ้าคุณใส่เต็มแม็กแล้วคุณใส่แล้วตบเข้าไปนะครับ ขาเตะลูกสูบ ขาเตะลูกตรงนี้ตรงลูกสูบจะหักนะครับ แนะนำว่าให้ ค่อยๆใส่ดันกรึกอย่างนี้โอเคไหมเหมือนกันครับ 1911เหมือนกัน เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เลื่อนลงมาปุ๊บ อันนี้ชัดเลย เห็นไหมมันจะมีบากนี้แยกออกมาเห็นไหมให้เราใส่ลูกได้นะครับนะ แล้วก็อย่าดีดขึ้นไปนะ อย่าดีดขึ้นไป นะครับนะ ปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไป นะครับปึ๊บอย่างนี้นะ จากนั้นก็ใส่เข้าไปที่ตัวปืนเหมือนกันนะครับ อย่างนี้ เห็นไหมกรึกดิ้นเนี่ยกรึกไหมอย่าตบอย่าตบค่อยๆใส่ครับนะแล้วจากนั้นก็ขึ้นสไลด์หนึ่งครั้ง พร้อมยิงโอเคป่ะ เหมือนกัน แต่จะมีแพลตฟอร์มหนึ่งส่วนใหญ่ตัวนี้จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับพวก KSC เห็นแล้วไหมครับ อันนี้จะไม่มีช่องใส่อย่างนี้ ถ้าไม่มีช่องใส่ตรงอย่างข้างล่างอย่างเงี้ย แน่นอนครับ ปากแม็กเป็นโลหะอย่างนี้ ใส่จากข้างบนครับ นะ ใส่จากข้างบน ใส่ยังไง อันนี้แหละเหมือนของจริงใส่ กดคลิกเห็นไหมเข้าไปละ อย่างเจ้าตัวนี้จะสลับซ้ายขวานะครับนะ หลายๆตัวก็จะบางรุ่นก็จะเป็นแบบนี้นะครับนะจริงๆอย่างนี้มันก็มี loader ใส่งานเสียบปุ๊บแล้วกดขึ้นแล้วปาเหมือนกันนะครับแต่ว่า <laughs> loader มันหายไปแล้วมัน20 กว่าปีแล้วกระบอกนี้ นะ อย่างนี้นะ โอเคไหม อย่างนี้ก็จะเป็นแนวนี้โอเคป่ะ โอเคมา จากนั้นเวลายิงนะครับแนะนำนิดนึง สำหรับทุกท่านที่จะยิงนะครับเมื่อกี้ขึ้นสไลด์มาปึ๊บ โอเคเวลายิงให้ยิงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ไม่ใช่ คุณเหนียว อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะครับการยิง double tap อย่างนี้นะครับ ขาเตะลูกจะหักนะครับมันเหมือนเราก็เหมือนเราเอาค้อนไปทุบปืนด้วยนะครับมันก็จะมีทำให้มันสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับยิงค่อยๆยิงเพี้ย เพี้ยเพี้ยเหมือนกัน เจ้า1911ก็เหมือนกันนะครับ อย่างนี้ อย่า double tap อย่าเพี้ยให้ยิงเพี้ย เพี้ย เพี้ยนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นนะครับจากนั้นมาดูเจ้าตัวนี้ด้วย บางคนสงสัยเจ้าตัวนี้เป็นยังไงเจ้าตัวนี้ยิงได้ทั้ง semi และ burst 3นัด นี่ ยิงได้ทั้ง semi และ burst 3นัด นี่ semi ครับ แต่ burst 3นัด โอเคไหมนะครับก็ อย่างที่บอกครับว่าเล่นนะก็ถนอมเขานิดนึงนะครับแล้วก็สำคัญนะครับ เลิกเล่นทำประมาณเดือนละครั้งนะ เดี๋ยวจะให้ดู ในคู่มือปืนทั่วไปมันจะมีสอนวิธีถอดประกอบปืนในเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าไม่เป็นนะครับ ถอดแมกกาซีนมานะครับฉีดซิลิโคนเจ้าตัวนี้ซิลิโคนอย่างนี้นี่ซิลิโคน M-Top หรือ นี่ก็ได้ Mr. Sprayman นะครับใช้ได้ทั้งคู่นะครับทดสอบแล้วโอเคนะครับฉีดตามจุดที่เป็นยางนะครับฉีดนิดนึงตามจุดที่เป็นยางจุดเติมแก๊สนะครับแล้วก็ จุดที่มีการเสียดสีถ้าคุณถอดปืนไม่เป็นก็ขึ้นสไลด์อย่างนี้ ขึ้นสไลด์แล้วดันขวาสไลด์อย่างนี้ครับให้มันขวาสไลด์อย่างนี้นะครับ นี่ฉีดตามร่องเห็นไหมมันจะมีร่องที่มันมีการเสียดสีทั้งหลายก็ฉีดไปเข้าไปนะครับแล้วก็อีกนิดนึงคือ จุดที่ทำความสะอาด ลำกล้องอย่างนี้ให้ทำ cotton bud อะแล้วก็พันแส้ทำความสะอาดถ้ามีนะครับบางคนไม่มีก็ใช้ไม้จิ้มฟันก็ได้ฉีดมันเข้าไปแล้วก็ปั่นเหมือนปั่นหูอะครับเสียบเข้าไปในช่องนี้นะ ปั่นมันปั่นหูแต่อย่ากระทุ้งนะ ถ้ากระทุ้งปุ๊บเดี๋ยวไอ้เจ้าตัว ชุดยางฮอปข้างในจะมีปัญหานะครับไม่ใช่ฉีดจนชุ่มฉีดนิดหน่อยแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับพยายามเช็ดแล้วทำความสะอาดจะเห็นว่า เวลาดึงออกมาเนี่ยบางทีโอ้โหดำเมี่ยมเลยโอเคไหมนะครับก็ เป็น ความรู้ในเบื้องต้นในการใช้งาน และอีกจุดหนึ่งนะครับผมเห็นหลายคนแล้ว เลิกเล่นคุณชอบทำอย่างนี้ ไม่ควร นะครับ มันจะทำให้วาล์วปลิ้นนี่ทำให้ดูนะครับคือไม่แนะนำนะครับเลิกเล่นนะครับ อัดแก๊สทิ้งไว้นิดนึงนะครับอัดแก๊สทิ้งไว้นิดนึงปืดเบาๆนะครับ อย่าปล่อยให้แมกกาซีนแห้งนะครับการที่ทำให้แมกกาซีนแห้งบ้านเราเมืองร้อนไงเมื่อไม่มีแรงดันแก๊สเพื่อจะดันยางให้มันประกบติดกับขอบซีลทั้งหลาย ยางควรจะค่อยๆยู่เข้ามา แล้วมันจะมีปัญหานะครับมันจะรั่วได้นะครับง่ายๆอัดแก๊สทิ้งไว้นิดนึงแล้วทำยังไงถึงจะรู้ว่าในแมกกาซีนมีแก๊สอยู่ นิ้วนะครับ แตะไม่ใช่กดแตะนะครับแตะอย่างนี้แตะตรงวาล์วอย่างนี้แตะปุ๊บถ้าไม่มีแก๊สมันจะบุ๊บลงไปเลยแต่ถ้ามีแก๊สอยู่มันจะแข็งแข็ง โอเคป่ะแตะนะไม่ใช่กดนะครับโอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับอีกนิดนึง ลูกกระสุนที่ยิงไปแล้วอย่าเอามาใช้อีกนะ การที่เอาลูกเก่ามาใช้เนี่ยคุณไม่รู้หรอกลูกคุณเนี่ยวิ่งไปชนอะไรมาบ้าง dimension มันไม่กลมไงพอมันไปโดนปุ๊บมันไม่กลมปุ๊บมันไปถูกับยางในท่อถูกับท่อนะครับลูกกระสุนบางชนิดผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันผมไม่แนะนำให้ใช้นะบางชนิด ผมเคยพูดแล้วว่าลูกอย่างเนี้ยมันจะทำให้ปืนคุณพังนะ พูดไปเดี๋ยวก็มีปัญหาใช่ปะ <laughs> ไม่อยากพูด บางชนิดไม่แนะนำให้ใช้นะครับใช้ลูกกระสุนที่มียี่ห้อนะครับ ของแท้ของก๊อปไม่อยากบอกเลยเคยทดสอบลูกกระสุนก๊อปบางยี่ห้อดีมาก <laughs> จนแบบเอ้ยมันลูกกระสุนก๊อปทำไมไม่ทำยี่ห้อตัวเองนะก็ทั้งหมดนี่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับคลิปนี้ทำขึ้นมาเพื่อหวังดีกับพวกคุณทุกคนนะครับไม่ได้ หวังเรื่องประโยชน์การค้าเลยนะครับ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทุกท่านแล้วก็มีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกปิดเทอมแล้วว่างแล้วโอเคนะขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ